อาวุธรับอาวุธรับ สี่
เอสโมก เอ
เยอะไป
เออ
Stay down.
ตรงนี้ไม่รู้อ่ะอ๋อโอเค สวย
One enemy remaining. Spike down A.
อุ้ย
Enemy kill.
สวย
โอ้แฟน
One enemy remaining. Spike down A.
มีอยู่เปล่า
ตัวไหนตัวไหนเอามัน
ขอบคุณครับ
ตันให้
โอ้โหไปเอปะ
ตัวสองตัวสองจะไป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 
Stay blocking sight.
แฟดเด้อ ตรงนี้สองคนอ่ะ
Three.
ยืนสองเลย
ยังอยู่อยู่คนอยู่คนเดียวนะ
Thirty seconds left.
ได้มาเขากูเลย
ตรงไหน
One enemy remaining.
ที่มันเดินตัวตีกัน
Who? My ult's ready. Blocking sight.
อุ้ยเชี่ยแฟนในไซส์นะแฟนแฟนไซส์
Duck.
มีคนหนึ่ง
Three.
One enemy remaining.
ปอนกันเลย
ไอ้เหี้ย
อยู่ติด
ตัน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 
Party's over.
แฟนรู้ได้ปะ
ไกลเกินพี่
เดี๋ยวขวา ล็อบบี้เอล็อบบี้เอคนไอ้สกาย
Enemy kill.
ซีตัวนึงซีตัวนึง
ได้ลองนะ
เฮ้ย ซี ที เจ ซี ที เจ เจมาเลยเจมา
เล็งให้ไปได้หน่อย
ว้าวว้าว
สวยพี่ มีเพิ่งเปิดนมแล้วพี่
Stay down. My ult's ready.
อ๋อโดดลงมาแล้วโดดลงมา
Last player standing.
ขวา
One enemy remaining.
วู้
Ace.
เพื่อน
Blinded.
Enemy spotted A.
Spike down
จะไป
A.
ชิลลี่ไปน้องชาย
Charges left.
โอ้วันโอโฟวันโอโฟเหลือหนึ่งพี่เหลือหนึ่งนัดเดียวเลสโซนในซี
Party's over.
มันมอโซวะ
เย็บเย็บ
Three.
มีอีกไหม
ลาทูลองลาทูลองเอลองเอลองเฮ้ยทอมมิดตัวหนึ่งแล้วก็เอเอเมนตัวหนึ่ง
Can you hear me?
One enemy remaining.
ทอมมิดพี่ทอมมิดไปหน้าพี่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่ลองเอเมนพี่
อุ้ยตัวปืนเขามีมีกิจป๊อปไอ้เหี้ย
พี่ลงไปบีนะลงมันไปบีนะพี่
บนบนเออ
Here.
โอ้โหลูกซองอยู่ซ้ายสัตว์โคตรหมาไปทางซ้ายไหม
Be faster.
One enemy remaining. Spike down
What the fuck?
C.
That sucks.
เหี้ยกูฆ่าเลยหน้า
ก็อยู่นี่นะ
พี่จอยในสโมกอยู่ขวา
เร็ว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 
หนีไปตีทีคน
Nailed them.
สวย
แพนเปิดปะวะ
เฮ้ยอย่าไฟตีระวังนะ
จีทีสองนะ
ร้อน
I've got your trail.
ไปสามครบ
ครบครบครบ
เลยเลย
โอ้ยเชี่ยในตลาด
Your fault.
ซีดีสามนะปะ
ซีดีซีดีนี่สองตัว
One enemy remaining.
ซีดีซีดี
There you are, you little shit.
แม่งปอนกันคนละ
หนึ่งนะ
โอ้โหอะไรต้องดู setting อ่ะ
Reloading.
What the hell
ดรอปอันนี้อ่ะดรอปไปอันนึงนี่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 อันนี้ไปแดกนี่ไปแดกอันนี้ไปแดกนี่นี่นี่
Yikes. Them.
Reloading.
ไม่มันจะบอกมึงตรงจอมึงไงว่ามันใช้ปุ่มอะไรอ่ะดีของกูมันเขียนว่า left shift อ่ะ
ผมกูตั้งปุ่มใหม่
One down.
One enemy.
Gimme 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 gimme
ไอบอลซิปไปก่อนก็ได้นะซิปไปอย่างว่าเพื่อนข้างหน้ามันมีซิปไปซิปไป
Bro
ในสโมกไม่มีไง
หิวปะ
Healing over here.
ฮิวอยู่อยู่แล้วอยู่แล้ว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
Enemy spotted.
แฟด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 ละไม่โดนด้วยสองคน
Give me the blocking sight.
หน้าแฟดติดกล่องว่ะเลยแฟดไม่โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มัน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 เต็มเต็มมันนะเมื่อกี้
Seek them out.
โอเคโอเค
Found one.
เพนเลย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 
ตัวหนึ่งน้ำตัวหนึ่งวางน้ำตัวหนึ่ง
พ่อยิงคุยเลย
I know exactly
เว้นไป
Cypher แปดสิบ ซี ที
ตายเหลือสองลูกเลย
แรง
Heaven สอง
One enemy remaining.
สองตัวเลย
ห้าสิบเอแปดสิบแปดสิบตัวนี้ ซี ที ล่าสุด
อุ้ยเหี้ยโดนอยู่
สวยพี่
ฮิว
เก็บผมเลย
โอ้สวย
เวียด
smoke ฟรี smoke ฟรี
ไม่มา
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา สองตัวสองตัว
Enemy spotted B. One enemy remaining. Spike down B. thirty seconds left.
เข้าไปแล้วมั้งไอ้ต้อยยังอยู่ยังยังยังอยู่กับปอน
เชี่ยกู
Reloading.
สองแปดวิ
เฮ้ยฟังกู
ไม่ได้บังมีฮิวไหมมีฮิวไหมมีฮิวไหม
มีมีใกล้ใกล้ใกล้มาใกล้มาใกล้
มึงเข้าไปเถอะ
แปดแปดแปดโดนข้างบนด้วย
Hawk out. Grenade.
แล้วระเบิดเพื่อน
บีด้วยนะ
power power ตัวนึง power water
ตัวนึง
water ตัวนึง
เออกูล็อกกูล็อกกูล็อก water ให้
ตีรอเลยรอเลยรอรอพร้อมกัน
มันบาย
โดนใบกูโดนใบกูโดนใบ
แฟงตัวนึง
One enemy
เดินกลับ
remaining.
ตอนนี้แหละท้ายบนมาโลโลเพื่อนเร็วมา
โอ้โหเหี้ยกูขาดละ
Grenade. Out of healing.
มันวิ่งหนีออกไปอ่ะวิ่งออกไปแล้ว
อ้อมไปหรือเปล่าวะอ้อมมามี
เออมันน่าจะบีปะน่าอยู่บีเดี๋ยวกูนี่เดี๋ยวกูเดินนำให้
Reloading.
คุณมาลองไปกู้สไปไหม
ไม่ อ่ะเฮียทำไมอ่ะ
ตามกูมาเอาไอ้เหี้ยกูเดินตัวเปล่าด้วยเพื่อนกูไม่เถอะ
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ไม่ตายอ่ะ
ช่างมันช่างมันไม่ทัน
ตายสไปอ่ะ
อืมอะไรตายกันต่อไปจริงๆด้วยมันเนี่ยเนี่ยโมก
ไม่เป็นไรถ้าเกิดมันติเดี๋ยวตัด
You should
อ้อมอ้อมเอาได้
Bomb buddy out.
เฮ้ยใกล้เลย
One down.
ติดสมองแล้วไม่เห็น
One enemy
ไม่อย่าไม่อย่าอย่า
เอ้า
Got him.
สวย
My ult
สวย
นั่นแหละนั่นแหละ
ขอขอ
กับบิวกับบิวกูจะกับบิว
Healing over here.
มันบอลตรงนั้น
หันไหมเต้ย
แล้วแล้ว
หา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 ตัว
พี่เข้าไซด์ดิ
Out.
รออะไร
ใจเย็นนะ
พี่ลองหลัง
Here comes the party.
มึงแฟดเขียน
โอ้ไปอยู่ข้างบน
Spike down.
ตายตายตายสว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 ยข้างบนข้างบนข้างล่างล่างข้างล่าง
Enemy
มาดิไอ้เหี้ยชิ้นนี้เปลี่ยนเกมไอ้น้อง
Out of healing.
Au revoir.